นี้เป็นวัน ที่เราทำบุญให้กับผู้ล่วงลับนะครับ เป็น ประเพณีของชาวคริสตจักรนะครับ ก็วันนี้ก็เริ่มกับประเพณีตอนกลางคืนนะครับ มี หลายๆคนนะครับเข้ามา ทำบุญทำความสะอาดปีละครั้งนะครับ ที่สุสาน ก็จะเป็นในส่วนของซิสเตอร์ต่างๆนะครับตรงนี้ ก็จะเป็นซิสเตอร์เมลานีนะครับคนที่ ส่งแม่เอ๋เป็นเรียนจบปริญญาตรีเลยนะครับคนนี้ครับ นี่เป็นผู้ที่
ของท่านออกจากบริเวณสุสานเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณทางวิทยาลัยเทคนิคนครพนมนะครับที่อำนวยความสะดวกในเรื่องของการ
บริเวณนี้ก็จะเป็น ซิสเตอร์แล้วก็คุณพ่อต่างๆนะครับ
เป็นที่จอดรถนะครับให้สำหรับนาทีนะครับก็จะเป็นพิธีสวดภาวนานะครับเป็นวัจนพิธีกรรมภาวนาที่แก่ผู้ล่วงลับนะครับในค่ำคืนนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที นะครับและก็ในวันพรุ่งนี้นะครับในวันพรุ่งนี้เวลาแปด